สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ วันนี้เรามารีวิวอะไรครับแพนเตอร์ส้วมใช่ไหมครับ
ส้วม
ส้วมของใครครับ
อัปเตอร์
ส้วมของแพนเตอร์นะครับโอเคอันนี้คือเอาไว้ทำอะไรครับ
บูบู
ไหนปูปูที่ไหนครับ
นี้
ใช่เก่งมากแล้วกุ๊กกูอยู่ไหนครับ <laughs> อันนี้นะคะข้อดีของตัวนี้เนี่ยเป็นโถส้วมฝึกของเด็กลักษณะเนี่ยจะเหมือนของผู้ใหญ่มากเลยนี่มีฝาปิดเปิดด้วยตัวปุ่มกด นี่ชักโครกแล้วอันที่ special มากๆคืออันนี้เหมือนจะเป็นรางวัลให้น้องตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ที่เหมือนถ้าเผื่อว่าน้องเนี่ยถ่ายแล้วเรียบร้อยเนี่ยนี่ตัวนี้จะติด จะมีเสียงเพลงเป็นแบบเหมือนเสียงเพลงดีใจว่าแบบตอนนี้ถ่ายเรียบร้อยแล้วแพนเตอร์เก่งมากลูกเสนอขายตรงนี้คือเอาไว้ใส่กับกระดาษทิชชู่ทิชชู่เนี่ยนะคะก็เป็นทิชชู่ม้วนธรรมดาแล้วก็ส่วนตัวถ้าเผื่อวันหนึ่งเนี่ยน้องไม่ใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยฝาโถส้วมอันนี้เนี่ยก็จะเอาไว้วางบนฝาโถส้วมผู้ใหญ่ก็ได้นี่อันนี้ของจริงมากแพนเตอร์ชอบไหมครับ
ชอบ
ชอบใช่ไหมครับอันนี้ใส่ไงครับลูกอาใส่เข้ามาครับ อันนี้วางครับ ใส่วางมาก่อนครับ วางครับ ใช่เพราะว่าเด็กบางทีเนี่ยนะคะจะกลัวโถส้วมผู้ใหญ่เพราะตอนนี้แพนเตอร์เนี่ยพยายามจะฝึกให้เลิกใช้ตัวแพมเพิร์สแล้วก็ลองพยายามหาซื้อหลายแบบมากเลยบางแบบเนี่ยมีล้อแต่ว่าก็เลื่อนไปเลื่อนมาไม่ยอมถ่ายสักทีก็ถือว่าเป็นแบบรถเล่นไปอะไรอย่างนี้แต่อันนี้เนี่ยก็จะเลียนแบบตัวโถส้วมผู้ใหญ่มากที่สุดเพราะฉะนั้นคำตอบในการสอนลูกให้เลิกใช้แพมเพิร์สเนี่ยเพราะว่าอันเนี้ยเป็นคำตอบ
นั่น ดา บาเบ บาบาปู
แฮ่ๆยังไง คุณพ่อคุณแม่ทางบ้านเนี่ยถ้าสนใจอยากให้ลูกเลิกใช้แพมเพิร์ส อันนี้ทดลองดูเลยค่ะ แพนเตอร์ครับไม่โยนของสิลูกเอาแพนเตอร์มานั่งตรงนี้สิ นั่งครับ และสวัสดีพร้อมกันนะครับสวัสดีครับ แล้วก็ bye bye ครับลูก
บ๊ายบาย
bye bye ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามช่อง Purploy Channel นะคะทาง YouTube ยังไงก็ฝากกด subscribe กันลงมาด้วยนะคะถ้าใครยังไม่ได้กดก็ต้องกดส่วนใครที่กดไปแล้วไม่ต้องกดซ้ำนะคะเดี๋ยวมันจะ unsubscribe ไปโอเคค่ะแล้วเราไว้เจอกันในเทปต่อไปนะคะบาย